Blue Lock นีโอเอโกเอสสี่ สองร้อยเก้าสิบเก้า มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่าบูเทีย ภาพของมังงะได้ตัดมาที่การแข่งระหว่าง เอฟ ซี บาชากับแมนไชซิตี้บาจิระโอโตยะในตอนนี้นั้นดีใจมากที่เขานั้นสามารถชนะแมนไชซิตี้ได้ทำให้ในตอนนี้การแข่งก็ได้จบลงด้วยการชนะของ เอฟ ซี บาชา สามประตูต่อ สอง เลโอในตอนนี้ถึงกับเหงื่อตก เช่นเดียวกันกับนางิ และแล้วในตอนนี้นั้น Japan ยู ทเวนตี้ Border ก็ได้ประกาศ ผู้ที่โดนตัดสิทธิ์อันดับ ยี่สิบสี่ นางิเซชิโร่ค่าตัว ยี่สิบสี่ ล้านเยน จากนั้นภาพก็ได้ฉายมาถึงอันดับ ยี่สิบสาม นานาเซะ ตัวเราทำได้ ส่วนไลจิอันดับ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ได้ตะโกนแหกปากออกมา ว้ายไลจิ ยี่สิบเจ็ด ล้าน และจากนั้นก็ตามมาหาซันเซสึ yes ซันเซสึ สามสิบสาม ล้านเยน และจากนั้นก็เป็นเคียวละ เคียวละ ยี่สิบหก ล้านเยน และแล้ว Japan ยู ทเวนตี้ Border ก็ได้ประกาศอันดับทั้งหมด อันดับ ยี่สิบสี่ นางิ อันดับ ยี่สิบห้า โทคิมิสึ โทคิมิสึที่ได้เห็นแบบนั้นตัวเขาเนี่ยก็ได้เสียใจ ส่วนนอกนั้นอันดับ ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า เนี่ยจะเป็นฝั่งของ Japan ยู ทเวนตี้ ชุดเก่า โดยประกอบไปด้วยอันดับ ยี่สิบหก ฮายาเตะ ยี่สิบเจ็ด อินุ อันดับ ยี่สิบแปด ดาไล ยี่สิบเก้า ฮิรางิ อันดับ สามสิบ วานิมะ อันดับ สามสิบเอ็ด ฮิมิซุ อันดับ สามสิบสอง ไฮจิ อันดับ สามสิบสาม มี สอง คนนั่นคือโชกับวาคาสุกิ อันดับ สามสิบห้า คิซุเนะซาโตะ อันดับ สามสิบหก จะมี สอง คนนั่นคือนิชิโอกะ และอีกคนของอันดับ สามสิบหก เลยคืออิงาราชิ สิ้นการประกาศนั้นทำให้อิงาราชิที่กำลังยืนดูบอร์ดเนี่ยถึงกับน้ำตาตก และจากนั้นตัวของเอโกะเนี่ยก็ได้พูดต่อ ก็ตามที่เห็นจากที่ได้มีการสรุปนี่เลยคือการประมูลค่าเหนื่อยครั้งสุดท้าย เพราะฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่ไม่ติดใน ยี่สิบสาม ผู้เล่น คนคนนั้นจะไม่เป็นที่ต้องการในบูล็อกอีกต่อไป ดังนั้นแล้วไสหัวไปซะ สิ้นคำพูดนั้นของเอโกะประตูของผู้แพ้หรือว่า Loser Gate เนี่ยก็ได้เปิดออก แต่แล้วเสียงของอิซึงิเนี่ยก็ได้พูดแทรกขึ้นมา เดี๋ยวก่อนคุณเอโกะคือว่าทำไมนางี้นะถึงไม่ติด เอโกะที่ได้ฟังคำถามนั้นเนี่ยก็ได้นิ่งก่อนที่เขานั้นจะพูดออกมา เพราะว่าหมอนั่นน่ะไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ในการแข่ง มีหลายครั้งที่หมอนั่นสามารถแสดงให้เห็นว่าหมอนั่นสามารถเปล่งประกายได้ แต่ว่าถึงแบบนั้นละการเปล่งประกายนะยังขาดความสม่ำเสมอ มีการเปล่งประกายและก็ดับไป เพราะฉะนั้นแล้วค่าเหนื่อยระดับนี้นะก็เหมาะสมกับหมอนั่นแล้วคำตอบของคำถามนายมันก็มีเท่านี้ และจากนั้นอิซึงิก็ได้พูดต่อ แต่แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วนางี้นะเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ แต่แล้ววินาทีนั้นอยู่ๆเลโอเนี่ยก็ได้พูดแทรกเช่นเดียวกัน ลองคำนวณใหม่อีกครั้งเถอะ แบบนี้นะมันไม่สมเหตุสมผลเลยสักนิดทำให้อิซึงิที่ได้ฟังเลโอพูดเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมา เลโอนี่นาย และจากนั้นเลโอเนี่ยก็ได้พูดต่อ เพราะว่าในตอนนี้ทั้งโลกนะยอมรับความสามารถของหมอนี่ มันก็อาจจะมีบางครั้งที่หมอนี่ไม่สามารถเปล่งประกายได้ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วนางี้นะเป็นผู้เล่นที่สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วที่ผมกำลังจะบอกเลยคือ เขาน่ะเป็นอัจฉริยะ ดังนั้นแล้วการจะปล่อยให้นางี้หายไปนะมันได้เป็นการเสียเปล่าไปงั้นเหรอ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเป็นคุณแล้วก็คุณก็น่าสามารถคำนวณใหม่ได้อีกครั้งนี่นะ แต่แล้ววินาทีนั้นเอโกะเนี่ยก็ได้พูดกับ หุบปากแล้วตั้งสติได้แล้ว มิคางิเลโอคือว่าที่นี่นะไม่ใช่ห้องเรียนสำหรับพวกนายที่จะมาคอยแก้ศูนย์หรือว่าติดล้อดังนั้นแล้วฉันไม่ได้บอกไปตั้งแต่ตอนต้นหรือยังไงว่านี่คือห้องในการทดสอบสำหรับการสร้างนักฟุตบอลระดับโลกนะทำให้เลโอที่ได้ฟังคำพูดนั้นเนี่ยก็ได้นิ่งพักหนึ่ง แต่แต่ว่าแล้วจากนั้นเอโกะก็ได้เริ่มพูดอีกครั้ง แล้วนี่นายกำลังทำบ้าอะไรอยู่นายบอกว่าหมอนั่นคืออัจฉริยะงั้นเหรออย่ามาล้อเล่นกับฉันหน่อยเลยผลลัพธ์ที่ได้แสดงในบอร์ดมันก็เห็นหมดแล้วทุกอย่างนะชัดเจนพอตัวเพราะฉะนั้นแล้วที่ฉันอยากบอกเลยคือพรสวรรค์ของนางิเซชิโร่ มันได้ดับมอด มลายหายไปหมดแล้วทำให้ตัวของเลโอที่ได้ฟังแบบนั้นเนี่ยตัวเขาก็ได้ตกใจเล็กน้อย ฮะจากนั้นเอโกะเนี่ยก็ได้อธิบายอีกครั้ง พรสวรรค์เหนือความสามารถนะไม่ใช่พลังที่ว่าจะเชื่อว่าอีกฝ่ายนั้นมีแต่เป็นพลังที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าความสามารถของหมอนั่นคือของจริงดังนั้นและพรสวรรค์จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมหรือว่าขึ้นอยู่กับจิตใจของแต่ละคน เพื่อน คู่แข่งรวมถึงสหายในทีมอีโก้ที่ได้เกิดขึ้นในการแข่งเป้าหมายในการแข่งอารมณ์ก็มีส่วนในการเพิ่มลดพรสวรรค์นั้นเพราะฉะนั้นแล้วจึงไม่แปลกที่บางครั้งจะได้เห็นผลลัพธ์บางอย่างที่เหนือพรสวรรค์ที่ตนนั้นครอบครองซึ่งเราก็ได้เห็นไปแล้วของการแข่งนัดที่สามสำหรับนางิเซชิโร่และในการแข่งครั้งนั้นหมอนั้นก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าสามารถสร้างผลลัพธ์ที่เหนือความสามารถของหมอนั้นได้จนในตอนนั้นนายก็ได้ถูกหลอกว่านั่นคือพลังที่แท้จริงของหมอนั่นและที่โลกต้องการในตอนนี้เลยคือสิ่งนั้นจากนางิเซชิโร่เพราะฉะนั้นแล้วที่ต้องทำในตอนนี้เลยคือการวิเคราะห์ข้อเท็จจริงว่าผลลัพธ์ที่ได้เกิดขึ้นจากความสามารถที่เหนือจากความสามารถของหมอนั่นเป็นความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดที่ได้ปล่อยให้เกิดประตูและเกิดความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดขึ้นจนนางิเซชิโร่สามารถบรรลุถึงความฝันเขาได้นั่นเลยคือการจัดการกับอิซางิโยอิจิและทีนี้พวกนายรู้ไหมว่าสิ่งใดที่ทำให้พรสวรรค์นั้นเสื่อมถอยการสูญเสียความหวังความสิ้นหวังความกลัวไม่ไม่ใช่พวกนั้นเลยสักนิดสิ่งที่ทำให้สูญเสียความหวังได้ดีที่สุดเลยคือ ความพึงพอใจในผลลัพธ์นางิเซชิโร่ก็เพียงแค่มีคุณสมบัติไม่เพียงพอในการเอาชนะโยอิจิ แต่ดันบังเอิญชนะได้ก็เท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วความปรารถนาจึงได้ถูกเติมเต็ม และสัตว์นักล่าก็ได้อิ่มท้องในการล่าเนื้อจนไม่สามารถล่ากับสิ่งที่ตนนั้นครอบครองได้อีกครั้งในการแข่งครั้งนั้นนางิเซชิโร่ควรพยายามในการเอาชนะด้วยตัวเองและต้องพยายามมากที่สุดถึงแม้ว่าเขาจะพ่ายแพ้ตัวเขาควรที่จะต้องรักษาไฟในการแข่งให้ดุเดือดเลือดพล่านอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแล้วการเลือกทีมเข้าร่วมสำหรับ Japan ยู ทเวนตี้ จะเป็นจุดกำจัดพรสวรรค์ของนางิเซชิโร่ซึ่งในตอนนี้ไม่ได้เหี่ยวเฉาไปแล้ว ความสามารถและพรสวรรค์ของหมอนั่นจะไม่มีทางเบ่งบานอีกต่อไปแต่ว่าในตอนนี้ตัวนายยังคงรดน้ำให้มันและยังคงเชื่อว่าดอกไม้นั้นจะยังบานอยู่มิคาเงะเลโอสิ่งที่นายได้พูดมาในตอนท้ายนางิเซชิโร่จะได้กลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วตัวเขายังคงมีไฟแค่ว่าการมีความฝันในการเอาชนะอิซางิโยอิจิมันก็เท่านั้นเลโอที่กำลังฟังเอโกะตอนนี้เนี่ยก็ได้ร้องไห้หยุด พอได้แล้ว และจากนั้นเอโกะก็ได้พูดต่อ ตัวนายเองไม่พึงพอใจงั้นสินะ เพราะว่าตัวนายกลัวว่าจะสูญเสียคนรอบข้างไปนี่เลโอที่ได้ฟังแบบนั้นเนี่ยก็ยังคงพูดต่อ พอได้แล้ว หยุดมันซะ และจากนั้นเอโกะก็ได้พูดต่อ นายนั่นแหละหุบปากไปซะ ที่นี่นะคือบูล็อก เพราะฉะนั้นแล้ว ฉันได้แค่ต้องการไอ้เวรบ้าคนหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดใครไม่พอใจ จนกว่าจะได้เป็นอันดับหนึ่งของโลก คนธรรมดาที่พอใจกับอันดับน้อยๆแบบนั้น ได้โปรดกลับบ้านไปซะ นางิเซชิโร่ สิ้นสุดคำพูดนั้นนางิที่นั่งฟังมาตลอดตัวเขาตอนนี้เนี่ยก็เงยหน้าขึ้น นี่เลโอ ฉันนะ และแล้วมังงะเรื่องบูร็อกตอนที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า ก็ได้จบลงไป ค้างคาสุดๆ นี่เลโอ ฉันนะอะไรวะศาสตร์ฉันรักนายนะ ขอบคุณนะ อย่างนี้เหรอ แต่ก็อย่างที่ว่ากันนะฮะ มี wild card ใน wild card หรือเปล่า อันนี้ตอบไม่ได้ แต่ที่แน่ ๆ เลยคือบทของนางิไม่น่าจบเท่านี้ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะฮะว่านางินั้นมีภาคย่อย คิดกันแล้วกันนะฮะว่าดับสับพระเอกเนี่ย หรือว่าเป็นพระเอกรองแบบนี้เนี่ย มันก็ไม่น่าจบลงแบบนี้ อาจจะเป็นการแยกย้ายไปบัฟก่อน และค่อยกลับมาเจอกันใหม่เนี่ยผม อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ อย่าลืมนะครับผมว่านี่คือการ์ตูนนะ <laughs> แม่ไปจริงจังมากนะครับผมบางคนบอก โอ้โหเฮียอะไรวะไอ้สัสไอ้นั่นแม่งผ่านอย่างนางี้ไม่ผ่าน ใจเย็นก่อนทุกคนใจเย็นก่อนนะฮะแหมมันก็ต้องมีให้เราตื่นเต้นกันบ้าง เป็นไปอย่างที่หวังตลอดมันจะสนุกได้ยังไงถูกไหมครับแหมบางคนก็จริงจังกันจัดโอเคก่อนอื่นต้องขอบคุณคน donate เดือนนี้ด้วยนะฮะคุณต้นส้มกับผู้ที่ไม่ต้องการระบุนามนะฮะก็สามารถ donate เป็นกำลังใจที่ลิงก์ donate ด้านล่าง tipme dot com คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ